สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำฮาร์ดแวร์กันนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากบางครั้งเนี่ยเราอยากจะใช้งาน AI กับแอปพลิเคชันหน้างานนะครับ แต่ว่ามันเกินความสามารถของ Jetson หรือว่าบอร์ดปกตินะครับ แล้วก็ใช้คลาวด์ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็น Real Time Video ต้อง process ทุกเฟรม หรือว่ายก พี ซี ไปก็ใช่ที่มันไม่มีที่จะตั้งนะครับ บางครั้งเราอยากได้โน้ตบุ๊กนะครับ นี้โน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็มีข้ออยู่ สอง ข้อที่ผมต้องดูนะหนึ่งก็คือ ซี พี ยู ต้องเป็น Intel ทำไมเป็น Intel เพราะว่าผมจะใช้ เอ็ม เค แอล นะครับ เอ็ม เค แอล มีผลอย่างมากนะครับ เอ เอ็ม ดี มันยังมันพอจะมีวิธีทำให้มันใช้ เอ็ม เค แอล ได้แต่ว่าไม่ไม่ยั่งยืนนะครับ ก็ดู Intel ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็การ์ดจอต้องเป็น nvidia อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัว เอ เอ็ม ดี มันยังยังใช้ยากมากๆอยู่นะครับถึงมันจะเริ่มใช้ได้แล้วบ้างนะครับ ทีนี้ nvidia เนี่ยนะครับรันช้าไม่เท่าไหร่นะครับรันไม่ได้เพราะ out of memory เนี่ยสำคัญมากนะครับ ก็จุดเด่นของการ์ดจอที่ควรจะมีสำหรับโน้ตบุ๊กก็คือ RAM นะครับ RAM เท่าไหร่ดีนะครับ RAM ในตลาดถ้าเป็น Gaming Laptop ทั่วไปมันจะสุดอยู่ที่แปดกิก แปดกิกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นพวก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวท็อปนะครับ หรือว่า หนึ่ง เอ่อ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ซึ่งราคามันแตะแตะแสนกันหมดเลย ค่อนข้างจะแพง ผมก็เลยไปเจอข่าวอยู่ข่าวหนึ่งครับก็คือข่าวพวกนี้นะครับ search search ไปเรื่อยก็ไปเจอ เขาบอกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ Intel เป็นคนดีไซน์นะครับ ก็มันมีหลายบริษัทนะครับ หลายประเทศแล้วแต่ว่าประเทศไหน ซึ่งบังเอิญโชคดีมากเลย ประเทศไทยก็ได้เจ้าตัวนี้มาขายเหมือนกันนะครับ ก็คือร้าน advice ของเราที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ ซึ่งผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้าถ้า advice ฟังอยู่แล้วอยากสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับ แต่ว่าไอ้ต้นกำเนิดมันเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะมาจากบริษัทนี้นะครับ E eluktronics เนี่ย eluktronics เนี่ยเอ่อเขา develop ซอฟต์แวร์กับ Intel เนาะ แล้วก็ใส่ใน Windows แล้วก็ปรับปรุงต่างๆให้มันดีมาก มันดียังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยราคานะครับอ่ะผมเปิดราคาดูก่อน จริงๆคือทุกคนก็คงรู้นะครับว่า advice เว็บอะไรนะครับ ไว้ dot co dot th เนาะ <coughs> แล้วก็จริงๆ advice เนี่ยเขาก็จะขายอยู่สองเว็บนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บที่เป็นร้านที่ออนไลน์ แล้วก็ยังมีหน้าร้านด้วยนะแล้วก็ยังมีเอ่อเว็บชื่อว่า headdaddy dot com ซึ่งก็เป็นคือ advice นั่นแหละนะครับเวลาซื้อ headdaddy แล้วก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ บิลอะไรพวกนี้ไปดูจริงๆซื้อจากไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ advice ก็มีโปรโมชั่นลดอยู่ถ้าใครมีบัตร KBank นะครับ ก็จะได้ราคาที่ถูก แต่ปกติผมก็ซื้อจาก headdaddy เนี่ยมันถูกกว่านะครับ ลองกดเข้าไปในเนี่ย Notebook Gaming Notebook Gaming แล้วก็ลองเลือก Intel ครับ มันจะมีแปลกๆมา นะครับ แล้วมีอยู่ สอง ตัว ซึ่งราคาในเนี้ย สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ดูตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ดูนะครับ ตัวนี้แรมมันน้อยนะครับ กดไปนะครับ ไอตัว A เนี่ยโลโก้ advice นะครับ โลโก้ advice ก็ก็ไม่เป็นไรโลโก้อะไรก็ช่างมันนะครับ จริงๆมันก็คือตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย มันดียังไงบ้างหนึ่งดูราคาก่อน ราคาเท่านี้นะครับ ราคาเท่านี้ เออ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะ แถมเก้าอี้ เก้าอี้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด สามพันเก้าร้อย แล้วก็เป๋าทากัสตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดก็พันห้าพันหกนะครับ คือของแถมเยอะมาก ดีทีเดียวเลย ผมก็เล็งๆอยู่นะ ก็บอกไว้ก่อนยังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าเจอตัวนี้แล้วแบบอืมอยากบอกต่อมากแล้วมันมันโดนมากนะครับ อย่างแรกเลยมันเป็น ซี พี ยู i7 นะครับ รหัส เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ซึ่งแน่นอนตอนนี้ Gen สิบ เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อติข้อเดียวที่มันที่ผมเจอสำหรับเครื่องนี้นะ อันที่สองนี่ครับ มันเป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max Q แปดกิกนะครับ มันจะ Max Q ไม่ Max Q มันต่างกันนิดหน่อย ผมไม่สนใจ ผมสนใจแรมอย่างที่บอก out of memory ในปัญหาใหญ่ของผมนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีให้ถึงแปดกิกนะครับ inference กันสบายเลยนะครับ นอกนั้นมันก็มีแรมให้ถึง สิบหกกิกนะครับ ซึ่งเขา customize มาดีนะครับ บางเจ้าเนี่ยบางเจ้าอย่างของ คืออันนี้มันขายหลายประเทศเนาะ มันจะมีชื่อ ถ้าเป็นของ eluktronics เนี่ย มันจะชื่อว่า mag สิบห้า นะครับ MEG Max Max น่าจะมาจากคำว่า Magnesium นะครับ เนื่องจากตัวโครงทั้งหมดทำจาก Magnesium Alloy ซึ่งถือว่าแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ยังมีพวก Vapor สิบห้า นี่ก็ตัวเดียวกันแต่คนละประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีพวก Aftershock อะไรเงี้ยไอ้น่าจะของสิงคโปร์ มันก็จะเป็นรหัสต่างๆกัน แต่มันมันคือเครื่องเดียวกันเลยนะครับ แล้วประเทศไทยเราก็ตั้งชื่อว่า Intel Alpha Force หนึ่งนะครับ ชื่อเท่เลย ก็เหมือนกันแหละ เครื่องเหมือนกันเลยนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ข้อดีของของไอตัว customize ของไทยเนี่ยครับที่ผมดูมาคือ หนึ่ง เขามีช่องให้ใส่แรมสองช่อง แล้วเขาใส่มาช่องเดียว สิบหกกิกเลย แปลว่าอะไร แปลว่ามันมีช่องว่างอีกหนึ่ง เราสามารถใส่ได้ถึง สามสิบสองกิกนะครับ ถ้าเกิดงานไหนที่ต้อง pre processing ทำ augment ทำอะไรก่อนที่จะ feed เข้าตัว neuron เนี่ยมันโอ้โหมันมันสวรรค์เลยนะครับ แล้วมันมี เอ็ม ดอท ทู เนี่ยสองสล็อตนะครับเขาเสียบมาให้ก่อนเลย ห้าร้อยสิบสอง แล้วมันเหลือสล็อตว่างอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งจริง ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยก็ก็พอแล้วล่ะ ถ้าเราใช้งานแค่ inference นะครับ หนักกว่านั้นมีอะไรอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ถ้าใครไปดูรีวิวนะครับ มันเป็น Mechanic Keyboard เออ มันเป็น Mechanic Keyboard ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับ หรือเกมเกมเมอร์หรือโปรแกรมเมอร์เนี่ย ถ้าได้ Mechanic Keyboard นี่คืองานเร็วขึ้นแน่นอนนะครับ มีเสียงนะครับ แล้วก็อ่าก็ตัวโครงมันเป็น Magnesium Alloy ครับ และทีนี้ความดีงามมันก็คือมัน Optimize ด้วย Intel ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดสิ่งที่เขา benchmark มานะครับ ก็เรื่องของอุณหภูมินะครับ มันค่อนข้างจะ น้อยมากมาเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ หรือว่าตัว customize อื่นๆนะครับ ก็ดีหมดเลย ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้ weight เนี่ยตรงนี้มันเขียนนี่มันรวมกล่องเนาะ จริงไอ้เครื่องนี้มันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลแค่นั้นเองนะครับ เอ่อ จำไม่ได้ หนึ่งจุดแปด กิโลนี่จัดว่าเบามาก แทบจะเบาที่สุดในตลาดแล้วถ้าเป็นเครื่องเนี้ยนะครับ แล้วยังมีแบตเตอรี่ถึง เก้าสิบสี่ วัตต์อาวนะครับ ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ แต่ผมก็ว่ามันเจ๋งจริงๆนะ แต่ในไทยเราเอามาแค่สองอัน แล้วมีเจ้าเดียวเอามาคือ advice ครับ อันนี้รุ่น สามหมื่น กว่าเนี่ยมันเป็นรหัสการ์ดจอ มันต่างแค่การ์ดจออย่างเดียวคือ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ของแถมมันก็ มีเก้าอี้แถมทั้งคู่เลยนะครับ แต่คนละรุ่นกัน ส่วนกระเป๋าก็แถมเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจผมว่าตัวนี้ก็เด็ดทีเดียวราคาต่อคุณภาพเนี่ยมัน มันเหมาะมากๆเลยนะครับ ที่จะไปทำงาน AI หน้างานได้ นะครับ แล้วอุณหภูมิของเครื่องมันค่อนข้างจะ เบาเย็นนะครับ ลองมาหามาเล่นกันดูแล้วได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกบ้างนะครับ ผมก็ว่าน่าจะซื้อสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ